อันนี้เขาเรียกเล่น โอ เอ็กซ์ หนูต้องเล่นกับแม่หนูจะเอาตัวไหน หนูจะเอา O หรือจะเอา X หนูจะเลือกเลือกเอาตัวนี้ใช่ไหมหนูเอาตัวนี้อ่ะหนูเอาตัวนี้ไปแม่เอาตัวนี้มาอันนี้ของหนูอ่ะ อันนี้ของแม่ วางคนละตาสิ หนูวางอันนี้ใช่ไหมแล้วแม่วาง อ่ะต่อไปตาหนู
ต้องให้มันเรียงกัน
อืม อย่ามาขี้โกงเดี๋ยวจะโดน
เฮ้ย อันนี้
ก็หนูวางไปแล้วหนูก็วางไปเลยเอาใหม่เริ่มใหม่อันนี้หนูวางไปแล้วนี่ตาแม่
รอยตับ จานตับทั้งวัน ทั้งวัน
เพลงอะไรคะอันเนี้ยเพลงอะไรคะ ติ้งติ้งตัง โอ้นี่ตรงนี้มีรังนกนี่ทับทิมได้ยินเสียงลูกนกไหมลูกเนี่ยที่ต้นไม้เนี่ย
น่ารักมากที่สุดน้องอ่ะ
ใช่มีเสียงลูกนกอยู่
ตาอุ้มได้ไหม ตาอุ้มดูให้หน่อย
เห็นไหมลูกไม่เห็นลูก
เพชร มานี่มาดูนกเลยเนี่ย
ว้าว
ไม่ไม่เห็นเห็นแต่รัง
เห็นแต่รังอ่ะ
ลูกนกมัน
แล้วก็เลยร้องร้องร้องเรียก
เขาหิวข้าวไงเขาก็เลยร้อง มีแมวกี่ตัวคะ
อืม
แมวสะกดยังไงคะลูก
หนึ่งสอง แคท
C A T
แคท หนึ่งสองสามสี่
นับเป็นภาษาอังกฤษไหม
มีสี่ ไม่
One
one two three four
Excellent
นี่อันนี้นี่ไอ้บึ้นบึ้น
Teacher ฮันนี่สอนใจดีใช่ไหมคะ
เอาวิ่ง
หนูก็เลยนับเลขเป็นภาษาอังกฤษได้เลยเก่งเลยใช่ไหมคะ
บึ้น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 
แมวจะไปไหนคะ
เข้าบ้าน
ขึ้นรถไปเที่ยวเลย
เออ
สองตัวนี้ไปก่อนแล้วรอเพื่อนสองมา
ยิ้มยิ้มยิ้มหวานไง
รอเพื่อนซ้อมมา
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานไง
งานเพื่อนเขาใจดีสองตัวนั้นน่ะแล้ว
อืม
แล้วตัวนี้ก็เดินไปชุบ
อ๋อ เขาจะไปเที่ยวกันใช่ไหมคะ
บ้านเขาอยู่ใกล้ๆ
อุ้ย <laughs> ตกมาหัวทิ่มเลย
ติ๊กวะลูก นี่ก็บ้านกันเนาะ เนี่ย ประตูเขาอยู่ตรงนี้แล้วอะแล้วตรงนี้ไม่ใช่ประตูนี่คือรถของมัน เราต้องให้น้อง
พอแล้วครับ